เฮ้ยว่าไงวะหนู
มาอีกแล้วเหรอ
วันนี้เฮียมาอีกแล้วเฮียหนูหนูจัดเบียร์เฮียหน่อยแล้วหนูแล้ว
อีกแล้วเดี๋ยวก็เสียอีก
วันนี้เฮียหน้าใหญ่มาหน้าใหญ่หน้าใหญ่เว้ย ว้ายทุกข์ใจจังเลยวันนี้ คนดนตรีต้องมาถูกดูถูกกับไอ้พวกดูแคลนของคำว่าดนตรี วันนี้เฮียมีอะไรจะบอกหนูหนูมานั่งเฮียฟังเลยแล้วหนูแล้ว
น่าเบื่อจังเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบ้า สวัสดีครับผมเบสทุเรียนจำได้ไหมครับบุคคลดนตรีที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงมีเพียงปากกาและความเป็นกวีมีเสียงดนตรีที่มันวิ่งอยู่ในหัวใจผมมาวันนี้จะมาสดุดีกับไอ้พวกไม่รู้คุณค่าของดนตรีศิลปะทางเสียงที่ไม่มีขอบเขตไม่มีอะไรขวางกั้นไม่ใช่เพ้อลำพันแต่ทำด้วยความรู้สึกที่สะท้อนออกมาก้นบึ้งในหัวใจแล้วใครจะทำไหมเฮ้ยใครจะทำไหมครั้งแรกสดุดีด้วยนิ้วกลางของมือให้ไอ้พวกหูตูบแถมยังหางสั้นตามันมืดมัวมันว่าดนตรีเมทัลฟังแล้วลองฟังทำใจไม่ได้หมาเห่ายังเพราะกว่าที่มึงเล่นเมทัลอ๋อไอ้พวกระยำมึงว่าเมทัลได้ยังไงคนเล่นเมทัลเขามีศรัทธาในหัวใจกลิ่นอายนี่ไงที่มึงไม่เคยสัมผัสถึงเร็กเก้สกาศิลปะของความสนุกแต่มันจะมาสะดุดของไอ้พวกปากป๋ามันว่าดนตรีแนวนี้ก็คือไอ้ขี้กัญชาเดี๋ยวเถอะไอ้ห่ากูเตะปากสักหนึ่งเท เฮ้ยเฮ้ยหนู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  หนูไปไหนมาหาเฮียก่อนหนูแล้วลุกไปไหนเฮ้ย หนู หนูเฮ้ยหนูเออหนูมาหาเฮียก่อนหนูหนูได้ที่แล้วอย่ารีบหนีไปไหนอ่ะเฮียมีตังค์เฮียมีตังค์เฮียหน้าใหญ่เฮียหน้าใหญ่เฮียมีตังค์หนู เฮ้ยยังเล่าไม่จบเลยแล้วนี่รูปหล่อทั้งหลายศิลปะแบบใหม่ของคุณยกนี้ พี่ท่านแต่งตัวดูดีแต่โดนแขวะแต่ละทีแหมมันน่าเจ็บใจ มันหาว่าเพลงตุ๊ดเพลงเกศิลปะหาเหตุที่มันจะพูดกันไป ไอ้พวกที่มันต้องโดนให้ได้เอาสักทีดีไหมพี่เปิดก่อนเดี๋ยวผมตามลุย โยโย เฮ้ยเฮ้ยไม่ว่าจะเป็นดนตรีป๊อปร็อกเร็กเก้ฮิปฮอปหรืออะไรก็ช่าง ก็โทษทีที่ไม่ได้เอ่ยนำดนตรีไม่มีชนชั้นเราพี่น้องเดียวกัน ชนชั้นมันไม่มีชนชั้นไปไม่มีคำว่าดนตรีคำว่าดนตรีที่ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาแค่ผมอยากจะด่ากับไอ้พวกดูแคน ดูไปก็อาจจะเป็นฮูลิแกนแต่เพราะผมแค้นผมเลยเขียนออกไป ดนตรีเขาเป็นศิลปะที่ไอ้พวกปากหมามันไม่เคยเข้าใจ ไอ้พวกชอบดูถูกฟังไว้หีหมานั่นไงยังกว้างกว่าใจมึง
ป๋าคะป๋าคะเก็บตังค์ด้วยค่ะป๋า
เฮ้ยหนูเก็บตังค์เหรอเดี๋ยวป๋าดูตังค์ก่อนว่ะป๋าหน้าใหญ่ว่ะเฮ้อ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 
โอเคค่ะป๋าโอเค
ไอ้ค้นกระเป๋าอ่ะ เฮ้ยหนูมีแต่แบงค์ยี่สิบว่ะจ่ายไปก่อนได้ไหมหนู
ไม่ได้ค่ะป๋าไม่ได้ค่ะ
ละไม่ได้เหรอไม่เป็นไรเนี่ยห้าใหญ่พี่พี่ยืมตังค์หน่อยพี่ยืมตังค์หน่อย ไม่ค่อยจะมีตังค์วันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย fuck me.